ผู้ใหญ่หมู่19มาโอ้โหเมื่อกี้ผู้ใหญ่อยู่เยอะนายอำเภอก็มา
มาดิ แล้วเมื่อคืนเป็นไงกี่ทุ่ม
ตี 3
แรงไหม
แรง
มันเป็นไงกำนันเล่าดังๆนี่
ก็มันเอาผู้ใหญ่เสียง
แกแหละเอา
มันเป็นอย่างงี้ลมมันหวนมาจากทางใต้แล้วมันหวนคล้ายๆลมบ้าหมูอ่ะมันตีม้วนตีม้วนพอวนออกนี่ออกนี่เข้าบ้านผู้ใหญ่ออกนู้นแล้วก็จบมันมาแค่นั้นเองแต่แรงมาก
กี่หลัง กี่หลังเนี่ย
ประมาณ20กว่าหลัง
อืม
แต่หนักสุด3หลัง
อืม
หนักสุดเลยนะแล้วก็มีบาดเจ็บยายเนี่ยหัวแต
อืม <laughs>
กลายนึงบาดเจ็บหน่อย
โดนอะไรก็ล่ะ
อยู่คนเดียวเนี่ยกระเบื้อง
โดนอะไรก็ล่ะ อืม
หล่นใส่หลังคาเอ้ยใส่หัวจากหลังคา
หลังคาของการหัว
ผมว่ายิงกลางถนนไม่ดีรถ
เอาดีเนี่ยรถไม่กล้าชนมาแล้วเป็นครับดูไหม
เออเออไป
มาเข้ามาเลย
ไปถ่ายล้มทับรถอีก้งด้วยนะ
เออได้
บ้านรองอีกก็โดนรถเก๋งไว้เลย
รถเก๋งด้วยเก๋ง
ศาลพระภูมิหมดเลยนะ
หน้าที่อ่ะ ไม่เป็นไรไปถ่ายเอารอยเลือดดิ
ยายอยู่คนเดียว โอ้โหมันมา
บอกว่าตี 3อยู่ในห้องน้ำอ่ะหนีไปอยู่ห้องน้ำได้อย่างเดียวอ่ะ
ไม่ช่วยเลยนะ
ผู้ใหญ่กำนันไปนั่งคู่ยายเลยเออถามที่ยาย
มาผู้ใหญ่มา
ถามที่ยาย
มา
สัมภาษณ์ที่ยายเป็นไงบ้าง
อ่า
ยายเป็นไงตอนนี้
พอลงมาลูกแรกเลยถูกป่ะ
ตก ไอ้นั่นหล่นเลย
เออ
แล้วหล่นแล้วไปไงต่อ
ขานไปท่วม
คานไปห้องน้ำ
เออ
ห้องน้ำไม่โดนไปหลบในนู้น
หลบนู่น
นนเป็นสังกะสีไง
หลบจนฝนหาย
ฝนหายลมหาย
ฝนหายแล้วถึงออกไปเรียกเขา
ออกไปเรียกคอน
ออกไปเรียกคนเองนะเนี่ยออกไปเรียกคนเองหญิงแกร่งหญิงแกร่ง
ไปเรียกคอนให้คอนมัน
แล้วก็พาไปหาลูก
พากูไปบ้านอาชี
มีในนี้มีถ้าจะเอานะ
เพราะว่าผมไปตัดออกไปแล้วดึง
เดินกันไปทางเรื่องอะไรนะพวกเราเนี่ย
อ้าว
3 รอบ 4 รอบแล้วเนี่ย
นี่เริ่มไวแล้ว
กระเบื้องมัน พังมันกระเบื้องมันปิว
แล้ว
7 7 เป็น 8
กับปากกาเกียรติแล้วพี่มันต้องถอยหลัง
8 หลัง
ถอยมันวิ่งมาเสียเปล่าเลย
อันนี้หลังคาบ้านเลย อันนั้นมาตามต้นกล้วย ยาว